วันนี้มารับของแถมเนาะ ของแถม เราเอาใบเสร็จใช่ไหมเป็นหลักฐาน นี่ ของแถมที่ซื้อ Samsung Galaxy A14 วันก่อนเนาะ เอาใบเสร็จมาด้วย อันนี้ก็ถ่ายวิดีโอจาก Samsung Galaxy A14 วันที่ซื้อไปวันที่ 19 กันยายน 2566 ที่ท็อปพลาซ่า สิงห์บุรีนะฮะ ทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 32 หรือว่าสายเอเชียนะกม 88 มาจาก อยุธยาก็เนี่ยสายเอเชียมา 88 กิโลเมตร อยู่ทางซ้ายมือนะ ก่อนเข้าตัวเมืองสิงห์บุรีหรือว่าหลังจากผ่านแยกที่ ไม่ใช่สิ หลังจากผ่านแยกที่เลี้ยวเข้าตัวเมืองสิงห์บุรีมา นิดเดียว สิงห์บุรีเข้าได้ตรงประมาณสักกม 85 ก็เข้าได้แล้วก็ 88 ก็เข้าได้เช่นเดียวกัน ถ้าผ่านขึ้นไปนครสวรรค์ก็นะฮะ เลยแยกเข้าตัวเมืองสิงห์บุรีมาอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวน้องเขากำลังจัดให้น่าจะเป็นกระเป๋า โอ้รุ่นนี้เหรอที่เขาโฆษณาอยู่วันนี้30,000 กว่าบาทเลย14 Galaxy Z Flip 4 อันนี้ 59,000 Galaxy Z Fold 4 โอ้โหตัวนี้มันจอพับได้เนี่ย เป็นอย่างนี้นี่เองอ้าว โอ้ ตัวนี้ตัวเล็กกว่า ตัวใหญ่ 59,000 โอ้โห ได้แล้วเหรอโอเคขอบคุณมาก ได้แล้วอ๋อเป็นกระเป๋าโอเคสวยงามอยู่นะฮะ Giving Traveling Chair ก็เอาใบเสร็จมาให้เขาดูยืนยันนะ เสร็จเขาก็จะลงบันทึกว่าได้รับไปแล้ว เขาคีย์เข้าไปในระบบนะ โอเคเป็นถ่ายเป้ก็มาใส่มือถือได้นะโอเค ครับผมได้แล้วครับผม ขอบคุณมาก ไปแล้วหนู โอเคขอบคุณมาก